ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW นะครับ F30 นะครับ รถคันนี้เป็นปี 2018 มาพร้อมกับระบบ Infotainment แบบ NBT EVO นะครับ ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวจอตรงรุ่นนะครับ พร้อมกับกล้องคุณภาพสูงเป็นของ QCAM นะครับ Made in Korea นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ เรามาดูทางด้านหลังนะครับ ตัวกล้อง ถูกติดตั้งตามตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กล้องเป็นของ QCAM นะครับ มาพร้อมกับระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ ครับเราก็มาอยู่ใน BMW นะครับ ตัว Series 3 F30 นะครับ ตัว Evo นะครับ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนจอนะครับ ที่เป็นจอ 10.25 นิ้ว ติดตั้งแทนจอเดิมเข้าไป ระบบเดิมที่เป็นระบบ Evo ในรถเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ การติดตั้งจอเห็นไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยเนียนกริบหมดเลย แทนจอเดิม ขันน็อตเสียบปลั๊กตั้งค่านะครับ ลงแอปพลิเคชันจบ ครับ ตัวจอที่เรานำเข้านะครับ เราจะได้เป็นสเปคตัว LG ซึ่งเป็นสเปค ตัวที่ท็อปที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วนะครับ ซึ่งตัวสเปค LG เนี่ยเราได้ลิขสิทธิ์คนเดียวในประเทศไทยที่สามารถที่จะนำเข้าจอตัวนี้เข้ามาได้นะครับ ตัว CPU เนี่ยเป็น 8 core Snapdragon นะครับ หน่วยความจำต่างๆเนี่ยเป็น4 GB RAM นะครับ แล้วก็ ROM 64 GB นะครับ ตัวจอเนี่ยเป็น Anti Glare มีระบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับ เวลาที่ออกแดดก็ยังเห็นความคมชัดของตัวจออยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันต่อนะครับ นี่นะครับในการจะใช้งานตัวระบบ Android นะครับ เราจะแตะทัชสกรีนก็ได้ หรือจะกดปุ่มเมนูตัวนี้ค้างก็ได้ ระบบก็จะเข้ามาสู่ตัวหน้าใหม่ที่เป็นหน้าของระบบ Android นะครับ หน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเมนูที่ภาษา BMW จะเรียกว่าเป็น NBT Evo ID7 นะครับ เราสามารถสั่งงาน iDrive ในการที่จะเลือกได้ หรือจะใช้ Touch Screen ในการเลือกเหมือน iPad หรือ Tablet ได้เลยนะครับ สมมติผมต้องการจะเลือกเข้า Navigation กดปุ๊บเข้าที่ Google Map ละ ภาพจะคมชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น location ที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับ มีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ สั่งงานด้วยเสียง สยามพารากอน ผมกดเริ่ม
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามซอยสุขุมวิท 44/2 เข้าสู่ถนนหมายเลข 3 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3
ภาพคมชัดนะครับ สีแดงคือแดงสดเลยนะครับ ซอยย่อยๆเนี่ยละเอียดยิบนะครับ เพราะอย่างที่ผมเรียนไปคือจอตัวนี้เนี่ยเป็นจอตัวที่ resolution ภาพดีมากๆนะครับ ถัดมา สองอันนี้เป็นการเล่นไฟล์วิดีโอหรือไฟล์เพลงนะครับได้เลย
Imagine a soldier the size of an insect. The ultimate secret weapon.
เนี่ยครับภาพชัดมาก เพิ่ม เสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะฮะ
You give godlike powers to everyone.
ภาพคมชัดจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเล่นไฟล์ต่างๆนะครับ เราสามารถเอามาเล่นได้ ส่วนสำคัญอีกจุดหนึ่งแดชบอร์ดนี่ก็จะเป็นไมค์ดิจิตอลนะครับ เราเร่งเครื่อง ตรงนี้ขึ้นรอบเครื่องขึ้นนะครับ อุณหภูมิภายนอกน้ำมันเหลือในถังเท่าไหร่ เบลคาดไม่คาดแสดงผลทั้งหมดนะครับ Car Info คือกลับหน้าเดิมโรงงาน ก็จะเป็นตัวนี้ จะกลับเข้าไปใหม่เราแตะทัชสกรีนได้ นี่นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นพวกแอปย่อยๆละ สีสันสดใสเห็นไหมครับ แอปต่างๆที่โชว์ขึ้นมา แอปที่เราจะลงไปให้เนี่ยที่เป็นแอปมาตรฐานก็จะมี YouTube มีดูทีวีออนไลน์ มี Netflix Spotify มี Joox นะครับ ทีนี้เราเข้าดู YouTube ก่อน ลองดู ภาพคมชัดจริงๆนะครับ สีสดมากๆ ยืดขยายได้นะครับ เต็มจอหรือเป็นไซส์ขนาดจริง ยืดได้หมด เห็นไหมฮะ ภาพคมมากๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถทำ split screen ได้นะครับ หรือว่า PIP นี่ข้างหนึ่งเนี่ยเป็นแอป1แอป อีกข้างหนึ่งผมจะเล่นเป็นโทษครับ เดี๋ยวเปิด YouTube ขึ้นมาก่อน สมมติเอาคลิปเมื่อกี้เลย เอา P หน้านะครับ สมมติว่าผมต้องการจะ ทำ PIP
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามซอยสุขุมวิท 44/2 เข้าสู่ซอยสุขุมวิท 44/1 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 44/1
เอาระหว่าง Google Map นะครับ กับ YouTube เห็นไหมฮะเราสามารถที่จะเล่น2อย่างพร้อมกันได้เลย ข้างหนึ่งก็นำทางไปข้างหนึ่งเราก็เล่นภาพวิดีโอไปนะครับ ไม่ต้องการละเราก็สไลด์ออก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ Netflix เข้าได้จริงๆนะครับแล้วก็ sign in account เราเข้าไปตรงนี้ก็จบนะครับเล่นได้เลย ถัดมา ดูทีวีออนไลน์ครับ ช่อง 3 HD โฆษณาขึ้นมาก็ปิดโฆษณา เห็นไหมฮะภาพคมชัด สามารถเปรียบกับที่อื่นได้เลยนะครับ ไม่มีใครชัดขนาดนี้แล้ว แล้วก็นอกจากนี้มีอะไรอีกไหมผมจะพูดในส่วนของสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็กล้องถอยหลัง เข้าเกียร์ถอย ภาพกล้องฟึบ เส้นเลี้ยวตาม เซ็นเซอร์รอบคันโชว์ขึ้นมาทางด้านซ้ายตัวนี้นะครับ ขึ้นเกียร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานะตัวที่เป็น ตัวนี้ตัดไปภาพก็จะตัดกลับ นะครับ ก็คร่าวๆระบบทั้งหมดของเจ้าตัว F30 ที่เป็น Evo คันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ แล้วก็จะมีฝาก ผลงานใน Facebook ด้วยนะครับ 2DINTHAILAND เป็น Facebook Fanpage นะครับแล้วก็มี YouTube Channel ด้วยนะครับ 2DINTHAILAND เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ